อันนี้คือบรรยากาศของ แปลงเพื่อนบ้านนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ จะเป็นคลองเก้านะคะมีรถผ่านด้วยนะคะ เห็นตะวันรับขอบฟ้านะคะ เป็นแสงสีทองสวยมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นปาล์มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปาล์มนะคะ อันนี้คือคลองแอนนะคะ ทางด้านนี้จะสามารถวิ่งไปทางคลองระพีพัฒน์ได้นะคะ นี่นะคะ ถนนสาธารณะนะคะ นี่นะคะคือด้านท้ายแปลงของโครงการสวนมะลิเก่าของเรานะคะ นี่นะคะ ทางด้านนู้นค่ะทางด้านนู้นนะคะ จะสามารถวิ่งไปรังสิตนครนายกได้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ ยามเย็นนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะจะมี บ่อเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในโครงการของเรานะคะ นี่นะคะ เป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ อันนี้คือด้านท้ายแปลงนะคะ นี่นะคะ จะมีหอไอเฟลของเรานะคะ นี่คือหอไอเฟลของเรานะคะ อันนี้คือบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ